ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่องานหลวงพ่อให้เกรียงไกร เทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงมากว่าหนึ่งร้อยปี จุดต่อเทียนมากมีทบทวีแสงแห่งปัญญา สอนศิษย์ทั้งพ้องตามครรลองแห่งพระพุทธา ด้วยจิตที่เมตตา
ได้ค่ะ วันที่ห้าคือหัวข้อ
กรุณาต่อศิษย์ท
ที่หนึ่งนะคะเนื้อหาในหัวข้อที่หนึ่ง
ุกคน เทียนไขเล่มหนึ่ง
อยากจะ ขอเรียนทุกท่าน
ส่องแสงทองแห่งธรรมเรื่อยมา
ให้รับรู้กับหัวข้อ ค่ะ
สอนศิษย์ไปทั่วลาเพื่อ
ที่
ครับ
ปัญญาวิมุตติหลุดพ้น
แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ
วัฏ
พอเรียนจบการวิชาแล้วแต่บารมีของแต่ละคนนะครับ
สงสารอันยาวนานแห่งความทุกข์ทน
แต่ผมมั่นใจว่าทุกท่านน่าจะมีความสามารถ
ข้ามฝั่งแห่งโมฆะพ้น
เอา ตอน
จนหมดสิ้นเวรภัย
ไม่มีสิทธิ์ปัจจุบัน ก็เปิดไปเป็นเดรัจฉานครับและฉาดไปเรื่อยๆหลวงปู่มั่นเองเล่าด้วยซ้ำว่าท่านเคย
ยี่สิบสอ งธันวาวันมหาวิโย ค สาธุชนเศร้าโศ
สุนัขเห่า
ก
เกิดเป็นไก่ก็
วิปโยคหัวใจ
ก็ติดอยู่กับ ความเป็นเดรัจฉาน
เทียนดับสิ้นแสงหลวงพ่อแสดงธรรมบทสุดท้าย
เป็นกรณี นะคะ ใช้เวลาดำรงชีวิต
เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
ที่
สุดอาลัยต้องน้ำตาคลอ
ช่วงเวลาที่อยู่นี้เป็นประโยชน์กับลูกมากที่สุดนะคะ
เทียนไขเล่มหนึ่ง
และก็ยัง
ส่องแสงธรรมให้ลูกสืบมา
สะสมค่าภพค่าชาติได้ด้วยนะคะ นะคะจุดสำคัญอย่างน้อยเราละภพแล้ว
ลูกขอตั้งสัจจา
พอเป็นก่อนแล้ว
ทำสมาธิไม่ย่อท้อ
นะคะ ก็จะ ได้ผลเป็นพลัง
ขอ ปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ
สำคัญพบภูมิที่ดี นะคะ เรียนรู้นะคะ
ลูกนี้จะสานต่อ
และหนึ่งที่ที่เราเรียนรู้นั่นก็เป็นสัมมาสมาธินะคะ
งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร
ค่ะ มีโอกาสได้เรียนรู้แล้วก็
สมาธิเมื่อได้รับการฝึกฝนแล้วนั้น
ปฏิบัติแล้ว เราก็
จะสร้างพลังจิตนี้
ทำตามแนะนำของพระอาจารย์หลวงพ่อก็จะ
ให้สูงยิ่งขึ้น
ทำได้ดีแล้วก็ญาติโยมทั้ง
ผู้ที่ไม่ได้ ทำสมาธินั้น
คงเคยเห็น
ก็ไม่มีการสร้างพลัง
มีคุณค่าที่ครอบครัว และดูเรื่องครูบาอาจารย์และครูบา
มีแต่ใช้ ความนึกความคิด
นะคะ
พร้อมไปด้วย
ขอความเมตตาถวาย
อาสวะกิเลส
ค่ะ
มีอวิชชาตัณหาอุปทานเป็นต้น ได้เข้ามาอยู่ในจิตนั้น แล้วก็ทำให้จิตนั้นต้องคิดไป
ตัวของตนเองนะคะ แล้ว ไม่
โดยการที่ไม่ได้รับการควบคุมที่ถูกต้องก็เป็นโอกาสของพวกกิเลสทำให้ต้องประสบกับบาปหรือประสบกับสิ่งที่ไม่ดี
ที่เกิดขึ้นการแพร่ศาสนาขึ้นต่างๆเกิดจากคนคิดอยากจะประดิษฐ์หรืออยากจะสร้างสิ่งต่างๆที่ทำให้มนุษย์มีสมาธิขึ้นถูกไหมคะอันนั้น มันปวดมากเลยเหมือนจะตายเลย นักศึกษาด้วยห้าสิบสามที่เราเป็นพี่เลี้ยง สงสารมากทุกคนเห็นหมด เพราะว่าที่ วัดเนี่ยมันไม่มีคนดูแลใช่ไหมคะไปหาวัดอะไรพวกนี้ เราก็ยอมนะคะ ก็ช่วยๆกัน กลับมาปรากฏว่าหมอบอกเป็นโรคเกี่ยวกับสมองอะไรไม่รู้เขาเห็นเด็กใช่ไหมคะโรงเรียนข่าวใช่ไหมคะ ได้รับอุบัติเหตุเขาก็ไปช่วยใช่ไหมคะแล้วไปถึงไรเดอร์แบบนี้ก็มีนะคะหรือนักเรียนนะคะที่
งานหลวงพ่อให้
เราก็จะ มีจุดเริ่มต้นสมมติเรามีจุดเริ่มต้นนะ เวลาที่เราจะเดินเราจะทำยังไง มือขวาทับมือซ้าย มือขวาประคองสันมือซ้าย ประคองสันมือซ้าย มือขวาประคองสันมือซ้ายเพราะฉะนั้นเราไม่ได้จับที่ข้อมือนะคะสันมือซ้าย แล้วก็ทิ้งแขนออกไปแบบผ่อนคลายสบายๆไม่ต้องยกขึ้นมาเกร็งไว้นะคะแค่นี้เองแล้วก็จังหวะเวลาที่เราเดินค่ะ เท้า เมตตา กรุณา มุทุตา อุเบกขา พุทโธ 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 ประสานมือได้เลยนะคะ มือขวาจับมือซ้ายนั่นแหละค่ะ มือขวาจับมือซ้ายแล้วก็
ขอ ปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่อ
หลังจากนั้นท่านก็จะขอเมตตา
งานหลวงพ่อให้เเกรียงไกร
สาธุสาธุ
เทียนไขเล่มหนึ่ง
สุขิตาโห
ส่องแสงมากกว่าหนึ่งร้อยปี
ตุ ขอให้สัตว์ทั้งหลาย
จุดต่อเทียนมากมีทบทวีแสงแห่งปัญ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ญา สอนสิทธิ์ทั้งพ้องตามครรลองแห่งพระพุทธา
สาธุ ต่อไป ข้าพเจ้า
ด้วยจิตที่เมตตา
ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า
กรุณาต่อศิษย์ทุกคน
คุณพระธรรม
เทียนไขเล่มหนึ่ง
คุณพระสงฆ์
ส่องแสงทองแห่งธรรมเรื่อยมา
คุณบิดามารดา
สอนศิษย์ไปทั่วลา
คุณครูบาอาจารย์
เพื่อปัญญาวิมุตติหลุดพ้น
จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า
วัฏสงสาร อันยาวนานแห่งความทุกข์ทน
จงรวมลงเป็นสมาธิ
ข้ามฝั่งแห่งโมฆะพ้น จนหมดสิ้นเวรภัย ยี่สิบสองธันวาวันมหาวิโยค สาธุชนเศร้าโศก วิปโยคหัวใจ เทียนดับสิ้นแสงหลวงพ่อแสดงธรรมบทสุดท้าย เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สุดอาลัยต้องน้ำตาคลอ เทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงทำให้ลูกสืบมา ลูกขอตั้งสัจจาทำสมาธิไม่ย่อท้อ ขอปฏิญาณก้มกราบกราแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่องานหลวงพ่อให้เกรียงไกร
สมาธิเมื่อได้รับการฝึกฝนแล้วนั้นจะสร้างพลังจิตนี้ให้สูงยิ่งขึ้น ผู้ที่ไม่ได้ทำสมาธินั้นก็ไม่มีการสร้างพลัง มีแต่ใช้ความนึกความคิด พร้อมไปด้วยอาสวะกิเลส
อ่าทบทวนไปเป็นอย่างไร
มีอวิชชาตัณหาอุปทานเป็นต้น
แล้วตอบข้อไหนได้ตอบเลย มีอยู่ด้วยกันจริงๆจะมีทั้งหกข้อนะคะแต่ว่าเวลาก็ให้แค่สามสิบถ้าพูดเกินเดี๋ยวก็
ได้เข้ามาอยู่ในจิตนั้น แล้วก็ทำให้จิตนั้นต้องคิดไป
ปรับทีละ
โดยการที่ไม่ได้รับการควบคุมที่ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นต้องรีบ แล้วเดี๋ยวก็จะแลบแลบแล้วค่ะแลบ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 ไปใครสนใจลึกซึ้งเนี่ยก็ต้องมาเรียนหลักสูตรสมาธิหก
ก็เป็นโอกาส ของพวกกิเลส ทำให้ ต้องประสบกับบาปหรือประสบกับสิ่งที่ไม่ดี
สิงหานะคะ อ่ะลักษณะของสมาธิเป็นยังไงนะอ่ะสี่ตัวสี่คำขอเลยค่ะ สงบขึ้นให้ค่ะ สงบ ผู้ดูแลบอกไปแล้วผอ.ชลพันธ์บอกว่า ถูกต้องเก่งมากสองรางวัลแล้วนะคะนะคะจุดประสงค์ของการทำอ๋อจดไว้ใช่ไหมคะโอ้แบบว่า the best lecturer เลยนะคะจดดีมากเลยนะคะจุดประสงค์ของการทำสมาธิก็คือผลิตพลังจิตแล้วก็สะสมพลังจิตอ่ะข้อที่สี่อิริยาบถหลักในการทำสมาธิมีกี่แบบ ตกทั้งชั้นนะคะสี่แบบเนี่ยอ่าอิริยาบถในการทำสมาธิมีสี่แต่หลักมีแค่สองคือเดินจงกรมกับ นั่งส่วนเดินกับอะไรคะเอ้ยขอโทษส่วนยืนกับนอนนั้นไม่ใช่อิริยาบถหลักนะคะทำไมต้องบริกรรมอ่าอาจารย์หญิงสอนนะคะเมื่อเช้าทำไมต้องนี่ค่ะ สมาธิทุกรูปแบบไม่ว่าลึกตื้นธรรมชาติหรือว่าสร้างขึ้นมีสี่ตัวนี้ทั้งหมดแต่มันจะละเอียดละมุนละไมแค่ไหนขึ้นอยู่กับอะไรคะการทำของเราจะลึกแล้วก็นอนหลับเพื่อที่จะทำไมคะอ่าสะสมเพื่อใช้ในวันต่อไปมีมาใช้ไปนะสมาธิธรรมชาติไม่คงทนนะคะสร้างขึ้นเนี่ยนะคะ ได้
หลวงพ่อบอกว่าห้านาทีแรกถ้าเรารักษานาพุทโธบริกรรมพุทโธได้โดยไม่ต้องตื่นตระหนกนั้นถือว่าเพียงพอแล้วต่อการเพิ่มพลังจิตเราในแต่ละรอบนะครับ อ่ามาต่อ สถานที่ เวลาเราทำสมาธิเราจะคิดถึงอะไรครับ ที่เงียบๆสงบสงบนึกประเด็นแรกคือวัด ใช่ไหมครับ พระอาจารย์หลวงพ่อบอกว่าให้เลือกเอาที่ไหนก็ได้นะครับ นอกบ้านก็ได้แต่ภาพนี้มันจะเวอร์ไปหน่อยเพราะมันสวย เอาเท่าที่ปัจจัยเรามีนะครับตามปัจจัยที่เรามีนะครับ ภาพนี้แหละครับในห้องน้ำทำได้ไหม ไม่มีข้อห้ามนะครับ เพราะฉะนั้นตรงใดก็ได้สถานที่ใดก็ได้ที่เราเอื้ออำนวยต่อการทำสมาธิได้นะครับ ที่ทางไหนก็ได้ หนึ่งคือสะอาดโปร่งแสง ไม่ใช่ไปนั่งแล้วนั่งร้อน
ขอ ปณิญาณก้มกราบ
นะครับนี่คือสอง
แทบบาทหลวงพ่อ
สมาธิเรา สองก็คือ
ลูกนี้จะสานต่อ
เป็นเรื่องของ สงบ นะครับ
งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร
เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา
เทียนไขเล่มหนึ่ง
พุทโธ
ส่องแสงมากกว่าหนึ่งร้อยปี
พุทโธ พุทโธ
จุดต่อเทียนมากมีทบทวีแสงแห่งปัญญา
ปัจจุบันภาษานะคะมีฝ่ามือซ้ายแล้วก็
สอนสิทธิ์ทั้งพ้องตามครรลองแห่งพระพุทธา ด้วยจิตที่เมตตา กรุณาต่อศิษย์ทุกคน เทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสง
เดี๋ยวก่อนที่จะให้นักศึกษาทุกท่านออกมากล่าวแสดงความรู้สึก ขอแสดงความรู้สึกก่อนได้ไหมคะ ตื้นตันใจมากเลย ปลื้มปิติจริงๆ คือคือมีความรู้สึกว่าสังเกตการ จะสังเกตการตลอดตั้งแต่ช่วง ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่าย คือ พูดแล้วขนลุก คือหลักสูตรของพระอาจารย์หลวงพ่อเป็นหลักสูตรเรียกว่าสมาธิไฮเทคนะคะ สมาธิไฮเทคในนี้ก็คือ ทำน้อยแต่ได้ผลมาก เชื่อไหมคะปิติมากๆเลย ตอนเช้าทุกท่าน ยังเดินยังเดินกันไม่ไม่ไม่เป็น ยังเดินกันแบบยังสับสนก้าวเท้าไหนออกยังไงก่อนแล้วมานั่งสมาธิ ก็ ยังไม่มีผลที่เห็นชัดเจน แต่พอมาช่วงบ่าย ได้สังเกตตลอดทุกท่านเดินได้ดีมากๆเลย เดินได้ถูกต้อง เดินได้ถูกต้อง ไม่ว่าการลักษณะการจับมือ คือเป็นไปตามที่อาจารย์ท่านได้บอกทุกอย่าง ความรู้สึกตรงนี้มันเป็นการความปลื้มปิติจริงๆนะคะ คือคือทุกท่านเดินอย่างถูกต้อง อาจจะมีบางท่านที่ยังสับสนอยู่ก็แต่ก็ได้ บอกกลับไปเพื่อที่ท่านจะได้ไปปฏิบัติที่บ้านได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เรียกว่าได้ได้ได้ผล ท่านได้เอา อริยทรัพย์อันเนี้ยสามารถนำไปปฏิบัติต่อที่บ้านได้ แล้วก็มีอยู่ท่านหนึ่งท่านบอกว่า ท่านไม่เคยนั่งสมาธิได้เลย แต่พอมาที่นี่ท่านนั่งได้ เป็นความปลื้มปิติมากๆ อันนี้นะคะคือคือหลักสูตรครูสมาธิ ซึ่ง ใช้หลักการเดียวกัน แต่วันนี้ท่านมาต่อยอดก็คือเป็นเป็นในหลักสูตรหนึ่งวัน วิธีการเดียวกัน มีท่านใดเขียนใบสมัครหลักสูตรครูสมาธิบ้างแล้วขอยกมือหน่อยค่ะ ขอยกมือหน่อยค่ะ ให้ชื่นใจหน่อย ตบมือให้หน่อยค่ะ นี่ปลื้มปิติจริงๆนะคะเนี่ย เพราะว่า
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
มุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนัมสสา มิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
กราบกราบนมัสการพระอาจารย์
ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะ